เธอคงแปลกใจ ถึง
หลังผ่านลมแรงเช่นนี้ ผมที่มีน้ำหนักเท่านั้นจึงจะกลับเข้ารูปทรง ใหม่ Active Essence ของอะโวคาโดในซันซิลสีชมพู สูตรปรับปรุงใหม่ ช่วยทดแทนน้ำมันและความชุ่มชื่นตามธรรมชาติ ผมจึงกลับเรียงตัวสวย มีน้ำหนักอย่างต้องการ ซันซิลสีชมพู สูตรปรับปรุงใหม่
กินอยู่อย่างไทยได้รสชาติ 38 ปีน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ฝันไหนๆก็มีสิทธิ์เป็นจริงได้ ถ้ารีบส่งฝากล่องบรีสมาชิงรางวัล 3 ล้านบาท ที่ตู้ปน3ปทฟวงเวียนใหญ่ ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
ชีวิตเนี้ยพลีได้เพื่อเลร็อก เลร็อกความมันของชีวิตชนิดไม่เรียบ ชีวิตเนี้ยพลีได้เพื่อเลร็อก เลร็อกความมันของชีวิตชนิดไม่เรียบ
คุณทำบัตรครั้งที่แล้วเมื่ออายุ 27 ปีนี้คุณ 33 แล้ว มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม หน้าผาก หางตา มุมปาก อาจร่วงโรยไปตามวัย ลอง Pond's Age Defying Complex ที่มีส่วนผสมของ AHA เพียง 2 สัปดาห์ ผิวหน้าจะกระชับขึ้น ริ้วรอยเริ่มลดลง ให้คุณดูอ่อนวัย ให้บัตรเก่ากับบัตรใหม่ต่างกันแค่วันเวลา Pond's Age Defying Complex
เอ๊ะ เสียงอะไรอะคะคุณแม่
ข้างบ้านเขาคงกำลังสับหมูกันมั้งลูก อิ่มแล้วเหรอลูก
แต่คนอื่นเขายังสับหมูกันอยู่เลยนะคะแม่
ของเรามันไวไวควิกควิกก็แปลว่าเร็ว
ไวไวควิกรสหมูสับ อร่อยก่อนได้เปรียบ
ถ้าลูกอารมณ์ดีตั้งแต่แรกตื่น ก็จะอารมณ์ดีไปตลอดวันค่ะ เมื่อก่อนบางครั้งลูกจะตื่นมาโยเย เพราะก้นลูกเหนอะหนะทำให้ไม่สบายตัว ซึ่งความเหนอะหนะเกิดจากความเปียกชื้นที่ไหลย้อนกลับจากผ้าอ้อม ดิฉันจึงเปลี่ยนมาใช้ Pampers Dry Care
ที่มาแทน Pampers Ultra Dry ผ้าอ้อมชนิดใหม่ที่ซึมซับความเปียกชื้น แล้วเปลี่ยนเป็นความแห้งภายในผ้าอ้อม จึงไม่ไหลย้อนกลับ พร้อมแผ่นระบายความร้อน
เดี๋ยวนี้ก้นลูกแห้งสบายตลอดคืนจนถึงเช้า แถมยังนุ่มน่าจับ ลูกจึงอารมณ์ดีตลอดวันค่ะ
ด้วยเหตุนี้ โรงพยาบาลทั่วโลกส่วนใหญ่จึงเลือกใช้ Pampers
มีความจริงใจ อยากบอกไกลๆให้รักใคร
เอาเสร็จหรือยัง